กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพครับ ผมอนุศักดิ์ คงมาลัยขอหารือผ่านท่านประธานนะครับไปยังท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ เกี่ยวกับปัญหาการขาดอัตรากำลังในโรงเรียนมัธยมขนาดเล็กและก็ขนาดกลางนะครับซึ่งเป็นปัญหาที่ทางทีมผู้บริหารนะครับอดีตผู้บริหารในโรงเรียนมัธยมขนาดใหญ่นะครับมีความ ห่วงใยแล้วก็อยากจะเห็นว่าโรงเรียนมัธยมศึกษาขนาดเล็กและก็ขนาดกลางเนี่ย มีปัญหายืดเยื้อยาวนานนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของสภาพการขาดบุคลากรที่ส่งผลต่อ คุณภาพของนักเรียนโดยเฉพาะเลยนะครับเพราะฉะนั้นในสิ่งที่เป็นปัญหาตรงนี้นั่นก็คือครูในชั้นมัธยมศึกษาเนี่ยมีคุณลักษณะของครูที่ต้องสอนสาขาเฉพาะนะครับสไลด์ต่อไปเลยนะครับ เช่นเอกฟิสิกส์เอกภาษาไทยเอกภาษาอังกฤษเนี่ย บางแห่งนะครับครูต้องสอนคนเดียวตั้งแต่ชั้นม.1 ถึงม.6 มีนักเรียน12ห้องเรียนต้องสอนถึง40คาบต่อสัปดาห์เลยทีเดียว ถัดมาครับปัญหาคือเกณฑ์การย้ายของข้าราชการครูนะครับสวนทางกับความเป็นจริง จากเดิมจะให้ครูย้ายต้องทำงานก่อน4ปีแต่ตอนนี้กลับลดลงมาเหลือเป็นเพียงแค่2ปีการโยกย้ายจึงเกิดขึ้นบ่อยครั้งแล้วก็ทำให้ขาดครูในการสอน ปัญหาที่3ครับคือการกำหนดเกณฑ์อัตรากำลังใหม่ มีการใช้ชั่วโมงสอนของตำแหน่งรองผู้อำนวยการและผู้อำนวยการมาคิดเป็นชั่วโมงสอนของครูด้วยก็ทำให้อัตราส่วนของครูที่ต้องสอนเนี่ยลดลงแล้วก็ทำความเป็นจริงแล้วนี่ครับผู้บริหารสถานศึกษาเนี่ยมีจำนวนที่เรียกว่าชั่วโมงสอนอยู่6ประเภทเป็นเรื่อง PLC เป็นชั่วโมงนิเทศเป็นพี่เลี้ยงครูผู้สอนแต่ในความเป็นจริงครับครูผู้สอนก็ต้องทำหน้าที่การสอนแทนครูแทนท่านผู้บริหารเหล่านี้จนทำให้อัตรากำลังของครูผู้สอนเนี่ยด้อยลงไปนะครับถัดมาครับยิ่งในโรงเรียนขนาดเล็กนะครับหลายแห่งไม่มีตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษาครูผู้สอนก็ต้องไปทำหน้าที่รักษาการจำนวนครูก็มีน้อยอยู่แล้วมีเวลามีประชุมต้องไปทำภารกิจต่างๆแทนผู้บริหารก็จะต้องทำให้การพัฒนาคุณภาพการสอนเป็นไปได้ยากมากสุดท้ายครับภารกิจด้านการเงินการพัสดุบางแห่งครูผู้สอนก็ต้องไปทำนะครับ นอกจากจำนวนสอน ที่มีคาบมากแล้วนี่นะครับก็ยังต้องทำหน้าที่พิเศษโดยไม่มีการสนับสนุนอัตรากำลังคุณครูก็จะมีภาระที่หนักมาก ท่านประธานครับหลายพื้นที่ครับก็มีชุมชน มีองค์กรปกครองท้องถิ่น มีสังคมรอบด้านที่โรงเรียนอยู่เนี่ยนะครับก็ไปช่วยกันหาเงินหาผ้าป่ามาแก้ในการที่จะไปจ้างครูก็ไม่ได้จ้างง่ายๆนะเพราะว่าอัตรากำลังมันไม่สามารถที่จะมั่นคงได้ดังนั้นจึงต้องกราบเรียนผ่านท่านประธานไปยังท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการว่าการแก้ปัญหานี้ต้องแก้ให้เป็นระบบมองไปข้างหน้าอย่าแก้ไปแต่ละปีละปีละปีเพราะไม่อย่างนั้นแล้วก็จะทำให้ปัญหาตกกับเยาวชนคนไทยครับขอบพระคุณครับ